วันนี้นะคะเราจะมาทำให้ไลฟ์บินภายในหนึ่งนาทีกันค่ะเริ่มจากตั้งชื่อไลฟ์ก่อนนะคะ
เออ เออ
ตั้งไปเลยค่ะมาบินกันดีกว่าค่ะโอเคเรียบร้อยต่อไปก็
อย่า โอเคไม่เดี๋ยวมึงเออโอเค
ใส่เพลงติดลิขสิทธิ์นะคะเรื่องแรกมีอะไรบ้างอ่าใส่อีวานเกเลียน
เออโอเค
ซาเกโยโฮมุระซอดอาร์แล้วก็อัญเชิญเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะมาให้หมดเลยค่ะแล้วก็ต่อไปเกาหลีแบ็คพิงค์
เออเอาเอาใส่ให้หมดอ่า
บี ทีเอส Twice Taylor Swift นะคะแล้วก็จัสตินยัมมี่ยัมมี่แล้วก็ต่อไปเลดี้กาก้า
อ่าฮะอ่าฮะ เอออ่ากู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 จะบินด้วยไหมเนี่ย
ยิงหนูเลยค่ะยิงหนู
เดี๋ยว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 ช็อตโตช็อตโตช็อตโตมาเตเดี๋ยว
อ่ะยังเหรอคะโอเคงั้นต่อไป ญี่ปุ่นกันแล้วกันนะคะ แล้วกันค่ะอ่าเอาเป็นเห็ดยุโรปเกาหลีไทยฝรั่งญี่ปุ่นจีนแล้วก็มาต่างชาติ
เออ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 ว้าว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 
แล้วก็เป็นญี่ปุ่นคู่ครัว
stop stop
คือลือแล้วต่อไป
stop
โอเค
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสแล้วก็รายการวันเสาร์เมาท์มีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่ง meme มาร่วมสนุกกันนั่นเองอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับไป อันแรกของผมเองนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าไอ้ meme เขี้ยวกุดมันคืออะไร แล้วน้องส่งมาอย่างเยอะ มันคืออะไรใครรู้คอมเมนต์นะหรือว่าผมไม่ get ไม่ทันมุก สรุปมันคือ meme อะไรก่อนเนี่ยแต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น Zero ขาแว่นมันบางมากหมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเองช่วยถนอมสายตาด้วยใช้โค้ดชีวัตลดหนึ่งร้อยบาทลิงก์อยู่ข้างล่างขอออกครับรอบที่สิบเจ็ด วันโสดข้ามปีไปอยู่วันอาทิตย์พุธเสาร์โอ้โหถ้าโสดข้ามปีนี่ก็ น่าสงสารอยู่นะ ไม่มีเสียงแฮะ อะ แล้วเสียงมันเพิ่งมา โอเคคือบล็อกบล็อกบอลอ่า แล้วไปอยู่วันพุธ น้องนิติพล ว่าด้วยเรื่อง เครื่องล้างรถนะฮะ
ไอ้เหี้ยบอกเครื่องล้างรถอัตโนมัติไอ้สั่งกูเข้ามาไอ้เหี้ย
อืม ก็ใช่ อ้าว
การเดินฉีดน้ำอัตโนมัติมันไหนมัดเห็นนะมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหลอกกูกูโดนเกลียน กูโดนเกลียน
เอ่อพวงมาลัยสวยดีนี่ผมว่าพวงมาลัยสวย น้อง
何者だ。
ジョン・スミス。
อ่ามาอีกแล้วนะครับ อ่า part สองครับไอ้วาดคอยว่าเจ้าเคยเบิ่งแล้ว อืมตาหัวคัก
For no reason.
อือฮะ
Setting up my camera, flashing my finger.
โอเค ผมรู้จักพ่อใหญ่นี่อยู่นะครับเขาชื่อโทระ Channel เทโทระโซระโซระ the Troll อ่ะกูเอามารวมกันซะงั้นกลายเป็นกลายเป็นโทระซะงั้น โอเค
To my friend's room.
อืม เปิดเข้าไปในห้องเพื่อน
Catching him watching porn.
เจอเจอว่าเขาดูหนัง
Getting kicked out. Getting angry.
โดนเตะออกมา อ่า กำลังโกรธ
Thinking about a revenge. Sending him a picture of my dick. Drinking something.
คิดหาทางแก้แค้นนี่ครับ ส่งรูป เอาละส่งรูป เอานั่นไป โอเค เออ
Sudden stomach ache.
โอเคปวดท้อง
Checking the expiration date four months ago.
ดูซิว่า มันหมดอายุยัง อ่าหนึ่งเดือนที่แล้ว
Feeling like farting.
รู้สึกกำลังจะตด อ่า
That was my shit. Getting too hot in summer. Ordering something.
โอเค มึงมาแน่อ่า
Using my computer.
watching
Watching porn.
<laughs> โอเค มีหลาย part ด้วยนะครับแต่เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน น้องต้นกล้า ส่งครั้งที่ร้อยยี่สิบสี่ครับ พี่ชีวาสคุง
อยากกิน
อืม อ่า อยากกินเงาะ อ่า เอาเงาะ เออ เอาเงาะ เออ เอาเงาะ
กิน
อ่า เอาเงาะ อ่า ครึ่งครึ่งกลางๆ อยู่วันเสาร์ก็ได้ อืม คิดแคปชั่นไม่ออก ท่านวาดซีไปอยู่วันพุธ น่าจะได้อยู่วันพุธนะ ถ้าถ้ามาแนวนี้
นี่คือสระอวย
อ่า
เอาดอเด็กมาใส่
อย่าหาว่าพี่ spoil มันต้องมีคอควาย
วันนี้นะคะเราจะมาทำให้ไลฟ์บินภายในหนึ่งนาทีกันค่ะเริ่มจากตั้งชื่อไลฟ์ก่อนนะคะก็ตั้งไปเลยค่ะมาบินกันดีกว่าค่ะโอเคเรียบร้อยต่อไปก็
เออ เออ อย่า โอเคไม่เดี๋ยวมึงเออโอเค
ใส่เพลงติดลิขสิทธิ์นะคะเรื่องอะไรมีอะไรบ้างอ่าใส่อีวานเกเลียน
เออโอเค
ซาเกโยโฮมุระซอดอาร์แล้วก็อัญเชิญเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะมาให้หมดเลยค่ะแล้วก็ต่อไปเกาหลีแบ็คพิงค์
เออเอาเอาใส่ให้หมด อ่า
บี ทีเอส Twice Taylor Swift นะคะแล้วก็จัสตินยัมมี่ยัมมี่แล้วก็ต่อไปเลดี้กาก้า
อ่าฮะ อ่าฮะ เอออ่ากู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 จะบินด้วยไหมเนี่ย
ยิงหนูเลยค่ะยิงหนูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ช็อตโตช็อตโตช็อตโตมาเตเดี๋ยว
ยังเหรอคะโอเคงั้นต่อไปใส่ภาพไม่ดีกันแล้วกันค่ะ เห็ดแล้วกันค่ะอ่าเอาเป็นเห็ดยุโรปเกาหลีไทยฝรั่ง
เออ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 ว้าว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 
ญี่ปุ่นอินเดียพม่าลาวกัมพูชาชาแล้วก็เป็นเห็ดที่คุณคู่ควรไหนๆก็
stop stop
คือลือแล้วต่อไปก็
stop
ภาพของไอเฮีย
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้บินด้วย เมาส์ครัวแรกครับ อีหยังเดสกายแล้วพี่โชว์อยู่โอเค เมื่อผมกลับจากโรงเรียนแล้วฟิต เดี๋ยวอะ โอเค มันอมตะจริงๆนะครับ กี่ปีกี่ชาติ ผมก็โดน ผมโดน <laughs> ผมโดนลิกโลมาเป็นสิบปีแล้วมั้งเนี่ย มาฝากเงินเท่าไหร่คะ ส่งครั้งแรกครับพี่อดุล วัยกสิกรรม ชื่อกูแปลกไปทุกคลิปเลยเนี่ย ขาประจำเจ้าเดิมอีกเช่นเคยครับท่านชีวัตฮิฮิ นี่ยังไม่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 หมดใช่ไหม <laughs> ขอเอากับเขาบ้าง ลบตัวไม้ออกยังไงให้โลกจำใช่นะครับ กิมมี เอ ไอ มาทุกคลิป ซึ่งผมรู้แล้วว่าต้องไม่อ่านแคปชั่น เพราะเขาจะให้ เอ ไอ อ่านอยู่
ช่วยลบโต๊ะไม้ออกให้ได้ไหมคะ
โอเค งานฟรีซะด้วย งานฟรีนี่มีฮานะครับ โอเค เอา จะเป็นยังไง เดี๋ยวมันยังไม่หมด อ่ะ แล้ว
Wow.
อ๋อฮะ โอเค ไปทั่วละทีนี้ เออเอาตำรวจวิ่งไล่เราตำรวจ อ่าเอาเซิร์ฟ โอเค อ่าอ่าอ่า <laughs> เอ้ยนี่ได้ ผมกำลังจะว่าอีหยังเดสกาอยู่นะครับแต่ ภาพสุดท้ายได้สุดยอดกิมมี่ไอเจ๋งมากสวัสดีครับพี่ขอออกหน่อยนะครับ แคปชั่นแค่นี้เหรอน้องน้องดนัยโอ้โหคลิปนาทีกว่า เออ เออเออเออ เหมือนก็เหมือนก็เคยเห็นหน้ากากนี้แล้วแฮะ อือฮึ <laughs> เขาให้ตีไล่สวนไอ้นี่มึงฟาดหน้าอย่างเดียวเนี่ยนะโอเคคลิปคลิปมันนาทีกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นแค่นี้ก่อนเออเอออ่านว่ายังไงสิ อยากกินบะช่ออ่ะอ่านได้คำสุดท้ายส่งครั้งแรกครับยังไม่เคยออกสักครั้งเลยไอ้ชี ชีฝรั่งซอย เออ พูดถึงเรื่องการขับรถของเพื่อน
พูดถึงเรื่องการขับรถนี่ไม่มีใครสู้เพื่อนผมนะหวาดเสียวเสี่ยงตายไม่มีครบทุกรสชาตินะอย่าให้ได้จับกุญแจรถสตาร์ทนะกูบอกเลยมึงเตรียมไปคุยกับยมทูตแล้วประเด็นคืออะไรเลยแม่งเสือกมีใบขับขี่กูอยากรู้ว่าใครเป็นคนเซ็นอนุมัติให้มันแม่นเลิกตอนที่มันสอบเนาะหักซ้ายหักขวาจอดเข้าซอง
อ่า เออ
สอบสายตา สอบทฤษฎีมันได้เบิดละครับแต่คุณลองมานั่งอยู่ข้างๆมันตอนมันขับจริงๆดูข้าเจ้าโทรบอกพ่อบอกแม่เจ้าจองซาร่าน่ะอีหลีปกติงานแต่งงานบวชเขาจะมีซองใช่ไหมอันนี้คุณตายคุณเขียนซองได้เลยนะเชิญมาร่วมงานศพตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อือฮะ แล้ว เอาเอาเอา โอเคโอเคโอเคครึ่งครึ่งครึ่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้เพราะฉะนั้นอีกสัก โทมิโอกะยูกิเอ๊ะกิยูใครอ่ะตัวละครในเมะเหรอแป๊บหนึ่งนะ ทำไมกูจำไม่ได้วะเนี่ย
ผมจะโอนตังให้ผู้ติดตาม หนึ่งพัน บาทหากก้มมาอมของลับของผม
รู้ใช่ไหมผมจะพูดอะไร อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก อาจจะออกทะเลไปนิดนะครับเพราะว่าวันเสาร์นี่มัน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 ครึ่งครึ่งกลางๆกับวันพุธจริงๆอ่ะ ผมก็แปลกใจนะทำไมวันเสาร์มันเป็นแบบนี้ส่วนวันพุธฮาแตกนะครับ หรือมันต้องสลับกันวะ แล้วเจอกันใหม่ปาหน้าบายสวัสดีครับเย้